สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยครับ เป็นไงบ้างครับอยู่เมื่อวานบอกเลยว่าสดชื่นทุกคนแน่นอนสำหรับใครที่ติดตามผลงานของผมเมื่อวานนี้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานเมื่อวานกันบ้างครับจะสดชื่นไหมเราไปดูกันอันนี้ก็เป็นผลงานเมื่อวานครับที่ผมให้ไปหน้าช่องบอกเลยว่าสดชื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของวันนี้กันบ้างครับอย่างทางด้านคู่แรกครับทางด้านคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของทางด้านอาร์เซนอลนั่นเองบอกเลยว่าเกมนี้ก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็จะเตะเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเรา ทางด้านอาร์เซนอลนะเปิดเลทมาให้ดูดีกว่าที่ 1 ช่วงตัวบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าจะมีอย่างทางเยี่ยนกาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็บุกโยซาก้าแล้วก็กาเบรียลเคซุสครับแล้วก็กองกลางก็จะมีทางด้านโอเดกาสดีแคนไลท์มาบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนสำหรับอาร์เซนอลในคืนนี้ และบอกเลยว่าเกมนี้ไปฝั่งทีมเยือนน่าจะได้เปรียบกว่าเพราะเรื่องสภาพทีมตอนนี้บวกแรงจูงใจตอนนี้สภาพทีมค่อนข้างแข็งแกร่งกว่ามากจริงแล้วก็ขออนุญาตไปทางด้านอาร์เซนอลได้เลยครับค่อนข้างมั่นใจจริงมาดูที่คู่ที่2ครับเป็นลีกกันโซเซลาอิตาลีครับทางด้านโตริโน่เปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของทางด้านกายาลีเนี่ย ก็จะเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับทางด้านโตริโน่เองครับเปิดเลทมาให้ดูดีกว่าที่ 0.75 เกมนี้บอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจครับเพราะว่ามันเป็นบอลสไตล์บุกด้วยกันทั้งคู่ แล้วคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับมองไปที่กำแพงสูงเต็มเวลา 90 นาทีได้เลยค่อนข้างน่าสนใจมากคู่นี้ มองไปที่กำแพงสูงเต็มเวลา 90 นาทีครับสำหรับโตริโน่กับกายาลี่มาดูที่คู่ที่3เลยครับทางด้านโบโลญญาเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของทางด้านเอซีมิลานครับก็จะเตะเวลาตี 1:45ตามเวลาบ้านเราทางด้านเอซีมิลานครับก็เปิดเลทมาให้ดูดีกว่าที่ครึ่งช่วงตัวบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างสนใจเองสำหรับทางด้านทีมเยือนอย่างเอซีมิลานเพราะว่าสภาพทีมตอนนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่ามากจริงแล้วบวกแรงจูงใจตอนนี้การเล่นนอกบ้านเขาถือว่าฟอร์มดีมากแล้วผมเชื่อว่าเกมนี้เอซีมิลานเก็บ3แต้มแน่นอนไปทางได้เลยครับสำหรับทางด้านทีมเยือนอย่างเอซีมิลานนะครับมาดูที่คู่ที่4นะครับทางด้านอาราเบนะเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของทางด้านเซบีย่าเองเป็นศึกลาลิก้าสเปนครับก็จะเตะเวลาเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเราเกมนี้ทางด้านเซบีย่าเปิดเลทมาให้ดูดีที่ปอปา2ตัวหรือว่าปอปาตาโกมนั่นเองเกมนี้บอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจครับสำหรับเกมนี้สำหรับทางด้านเซบีย่า เพราะว่าเปิดเลทมาให้แค่ปอปา2ตัวแล้วบอกเลยว่าผลงานเขาค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรเพราะว่าเขาค่อนข้างน่าจับตามองครับสำหรับทางด้านอีวานลาคิติกองกลางวันนี้บอกเลยว่าประสบการณ์ค่อนข้างเยอะแล้วผมเชื่อว่าเกมนี้ครับเซบีย่าบวกแรงจูงใจตอนนี้ก็ไปได้นอนครับไม่ต้องคิดเยอะเลยครับสำหรับทางด้านเซบีย่าในวันนี้ครับมาดูที่คู่ที่5เลยครับทางด้านกานาดาเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของทางด้าน ลาโยบาเยกาโนเป็นศึกลาลิก้าสเปนเช่นเดียวกันก็จะเตะเวลาตี 2:30ตามเวลาบ้านเราเกมนี้ครับทางด้านกานาดาเปิดเลทมาให้ดูดีกว่าที่ปอปา2ตัวหรือว่าปอปาตากลมเกมนี้บอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจสำหรับทางด้านเจ้าบ้านอย่างกานาดาเพราะว่าเกมนี้เองการเล่นในบ้านเขาก็ถือว่าฟอร์มดีมากและบวกแรงจูงใจตอนนี้สภาพทีมค่อนข้างพร้อมแล้วก็ทางด้านทีมเยือนเองสภาพทีมตอนนี้อาจจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับ ค่อนข้างขาดตัวไปเยอะแล้วผมเชื่อว่าเจ้าบ้านไปได้แน่นอนครับเพราะว่าเขาจะเก็บ3แต้มในค่ำคืนนี้ได้แน่นอน มาดูที่คู่สุดท้ายของวันนี้ครับที่ผมยกมาให้ทางด้านนอร์คอปปิ้งครับเปิดบ้านต้อนรับเยือนของทางด้าน AIK โซนาเป็นลีกทวีเดนออสเวนคานะครับก็จะเตะเวลาเที่ยงคืน10นาทีบอกเลยว่าเกมนี้เองทางด้านโซนาเองครับเปิดเลทมาให้แค่เสมอหรือว่าหัวล้านนั่นเองและเกมนี้ผมมองว่ามันยังไงก็ต้องเปิดเกมแรกกันอยู่แล้วเพราะว่าเป็นบอลตั้งรับและสวนกลับทั้งคู่เลยครับและผมเชื่อว่าเกมนี้ครึ่งแรกมีประตูแน่นอนแต่ว่าผมมองไปที่กำแพงสูงเต็มเวลา90นาทีดีกว่าจะได้ไม่เจ็บตัวนะครับ เต็มเวลา90นาทีแล้วผมขออนุญาตติดดาวด้วยครับคู่นี้ค่อนข้างมั่นใจมากอาร์เซนอล เอาไป4ดาวเลยครับแล้วก็ทางด้านเอซีมิลานครับให้ไป3ดาว แล้วก็ที่สูงได้ที่ผมจะให้ในวันนี้ก็จะเป็นทางด้านพาเลตครับคิตันพาเลตนั่นเองอันนี้ก็จะเอาชื่อย่อไปก่อนเนาะแล้วก็ทางด้านโบโลญญานะครับ โบโลญญาแล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านอาราเบส สำหรับเพื่อนๆพี่คนไหนครับไม่อยากพลาดแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับวันนี้ต้องพี่ตี๋ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ